ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่เกม Mine Survival นะผมแล้วเราก็ มาอยู่กันใน Master Mode นะผมตอนนี้ก็ ต้องบอกว่า ได้ Extra Bone มาแล้วนะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นช่วงตอน เขาเรียกว่าสร้างตัวใช่ไหมสร้างบ้านสร้างอะไรให้ดูนะผมต้องขออภัยไว้ด้วยเลย แต่ก็จะพยายามเล่นให้ ดีที่สุดนะผมเท่าที่จะเล่นได้แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมดูนะผมอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมติดตามอะไรกันด้วยแล้วกัน ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะต้อง สร้างไอ้เจ้า เขาเรียกว่าที่อัญเชิญใช่ไหมตอนนี้เราสามารถสร้าง เขาเรียกว่า Healing Tower ได้แล้วนะผมตอนนี้เราก็จะสร้าง โอ้งงครับผมกำลังงงๆเพิ่งเข้ามานะบอกเลย ยัง ไม่อยู่กับที่ จะสร้างที่อัญเชิญนะผมตอนนี้เราได้ Extra Bone ไหนดูหนูแกะมีเขาแล้วที่ต้องการก็คือเงิน 1,000 บาทนะครับผม จำเป็นนะเนี่ยเงิน 1,000 บาทอยากจะบอกว่า ไอรอนหายากมากนะผมหาโคตรยากเลยไม่ใช่ยากธรรมดา ยากบรมยากยากเกิน อะไรมันจะยากขนาดนั้นนะผม คือแค่ขวดน้ำเรายังมีไม่พอพูดตรงๆ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามัน อะไรอ่ะมันหิวน้ำช้านะผมแต่ว่าเรื่องความหนาวนี่ก็อย่างว่าแหละเนาะมันหนาวจริงๆโอ้ตอนนี้ใช้น้ำไปไม่ถูกจังหวะแล้วรีเลือดได้หน่อยเดียวเองนะผม เราต้องพยายามโอ้โหแมงมุมวัด เอ้ยเดินดิอุ้ย อุ้ยสี่ทีโอ้โห6ที โอ้โดนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฆ่าแมงมุมเมื่อกี้กี่ที6ทีนะผมโคตรเยอะเลย ต้องพยายามรวบรวมเจ้าไอรอนไว้ก่อนนะผมเพราะว่ามันหายากมาก ตอนนี้ไม้อะไรนี่ก็ยังพอมีอยู่นะผม ตอนนี้เราได้ Extra Bone แล้วเนาะก็อย่างที่ว่าแหละก็ยังไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีด้วย อยู่กับผมฮัลโหลไมโค้นะผมไม่ได้แนะนำตัวแบบนี้มานานมาก หลาย part มาแล้วก็คือเข้ามาปุ๊บ เขาเรียกว่า เข้ามาปุ๊บเนี่ย เฮ้ย คิดไปด้วยทำไปด้วยนี่ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยนะผมเข้ามาปุ๊บนี่ก็เล่นเกมเลยนะผมไม่ได้แนะนำตัวอะไรเลยไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้จักกันแล้วนะผม ต้องขอบคุณน้องๆหลายๆคนที่มา Subscribe ที่ช่องของเราด้วยนะผมเพราะว่าได้น้องๆเข้ามาช่วยทำให้เราเล่นมาได้ขนาดนี้นะผมถ้าเล่นคนเดียวมันก็ไม่สนุกใช่ไหม นี่คือเขตแดนที่ผมทำไว้นะผมทำให้เราสามารถเดินหลบอีตัวผู้หญิงได้นะ เพราะว่าถ้าเราหลบตัวผู้หญิงไม่ได้เนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้เลยนะผมในโหมดนี้มันอยู่ยากอยู่เย็นเลยอุ้ย แล้วไปสร้างอะไรไว้ ที่เดียวกันวะน่ะ โอเค ปักแยกออกมาด้วยนะผม เอ้ยได้ยินเสียงตัวผู้หญิงโอ้นั่นไงนั่นไงเห็นไหมพอเราสร้างเขตแดนของเราไว้อย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราง่ายแก่การหลบนะผม และนี่ก็ จะจบถ้ามันจบ ได้ผมจะจบไปเลยนะผมจะไม่ยื้อนะผมเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นเอาทีหลังก็ได้นะไอ้เจ้าด่านพวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีว่าเฮ้ยทำไงมันจะอยู่ได้หลายวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่นเอานะผม ที่เราต้องทำเลยคือเล่นให้มันจบก่อนนะผม ต้องจบโอ้ตรงนี้มี iron 2อันมี diamond ด้วย เราก็ craft มา ผมได้พวก stone ต่างๆค่อนข้างจะครบแล้วนะผมทำให้ อัญเชิญได้แล้วติดแค่ตังอย่างเดียวนะ วันนี้เข้ามาแปลกๆแล้วก็ คือมันไม่ไล่เราใช่ไหม แต่เราอยู่สุด map พอดีเลยนะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่สุด map เพราะว่า ถ้าโดนดักนี่หลบไม่ได้ เห็นหมาป่ามา สวยนะผม อยากจะบอกว่า map Master Mode นี่สวยมาก ถ้าได้ยินเสียงซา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 นี่คือเสียงฝนนะผมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า มันเป็นเสียงฝนนะผมก็ไม่รู้จะทำไงแต่ถ้าใส่ซาไปไม่รู้มันจะ หายหรือเปล่า เดี๋ยวขอเอาเสียงขึ้นหน่อยนะผมเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน ไอ้ที่ไม่ได้ยินเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินอะไรนะคือไม่ได้ยินเสียงอีตัวผู้หญิงอะ โอเคเช้าแล้วตายเกินการเลยนะผม โอเคล่ะ ตอนนี้เราต้องหา monster นะ monster มาฆ่าให้มันครบนะผม ฉะนั้นใยแมงมุมไม่ต้องการต้องการแค่ประมาณนี้แหละมาแมงมุม แมงมุมแมงมุมมาคุยกันหน่อย เมื่อกี้ไม่ใช่ดาบทองนี่ไงนี่ไงไม่ใช่ดาบทองก็ฟันได้นะผม โอ้ ทีนี้เสียงดังมากเลย ลดลงมาสักหน่อยแล้วก็ขอ ไปย่างสดไป ขอสร้าง โต๊ะคราฟสักหน่อยนะผมเดี๋ยวเราจะ ทำดาบที่มัน ระดับสูงกว่านี้แล้วกัน โอเคนะจ๊ะมาขนาดนี้แล้วก็ เหลืออีกประมาณ100 กว่าบาทใช่ไหมฉะนั้น ต้องโฟกัสด้วย เดี๋ยวเราตักน้ำไปด้วยนะผมก็งงว่าทำไมอยู่ดีๆตักน้ำไปแล้วมันหายไปนะผมก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันว่าตักน้ำแล้วทำไม ไอ้เจ้าถังน้ำเรามันหายไปนะครับผม โอเคกินอาหาร กินน้ำกินน้ำ ตอนนี้เรารีเลือดแล้วนะผมเราก็ไปล่าหา monster กัน อย่างน้อยๆได้ กระต่ายน้องตาย โอเคเราเจอหมาป่าตรงนี้ด้วย ทำไมต้อง สร้างกับดักเพราะว่าไม่อยากจะไปเจ็บตัวไม่อยากไปเสี่ยงมากนะผม ถ้าเราสามารถเก็บตังค์ครบแล้วเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวยังไงคืนต่อไปเนี่ย มี สู้บอสแน่นอน มีได้สู้บอสแน่นอนผมว่าชัวร์ๆโอ้ต้นไม้เราไม่พอด้วย ขาดประมาณหมาอีก2ตัวก็น่าจะได้แล้วนะผมไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ฉะนั้นเราก็เก็บไม้เก็บอะไรไปด้วย เพราะว่ามันจะได้ไปฆ่าเลย ก็อยากจะบอกว่าอยากเล่นให้ดูเหมือนกันนะผมว่าไอ้เจ้า ตอนที่สร้างบ้านเนี่ยมันสร้างมายังไงนะแต่ว่ามัน เขาเรียกว่ามันอยากลองนะอยากลองว่าเนี่ยมันเล่นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเล่นต่อไปเลยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะผมแล้วพอเล่นต่อไปเป็นไงผ่านมาขนาดนี้เลยนะผมก็เลยเอ้ยไม่ต้องเล่นใหม่แล้วแหละเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนะผมคิดว่าคงไม่อยู่ hard mode เพราะว่าภาพมันไม่สวยนะจะมาอยู่นี่แหละ master แทนนะผม ภาพมันสวยมากถูกใจอ่ะ โอเคเราเจอเหยื่อ เอ้ยเหยื่อ you come here มาเร็วมาเร็ว โอเคหวังว่ามันจะเป็นตัวสุดท้ายของเรา ไม่ใช่นะผม ทำไม ถึงไม่ให้ตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่ง อีกหนึ่งตัวนะผมเราก็ <laughs> ทำเสียงซะ อีกหนึ่งตัวเราจะ มาจบกัน ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการทดลองนะผมว่าเราจะ เขาเรียกว่า จะอยู่ได้ไหมนะประมาณนั้นแหละ ว่าถ้า น้ำ ไอ้มันอุณหภูมิมันลดขนาดนี้เนี่ยเราสร้างไฟ2อันจะอยู่ได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับผม โอเคเราก็อยู่ได้ตอนนี้เราต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงโดนยิง ตอนนี้เราต้องวิ่งอยู่ในวงของเรานะผมอย่าออกไปเลยนะผมแนะนำว่า อย่าออกไปไหนเลยอยู่ในวงนี่แหละ อยู่ไหนวะ จิ๊ดจิ๊ดอยู่ไหน พยายามฟังเสียงไว้ด้วยนะผมแล้วก็เดินเดินโยกหลบไปงี้แหละ แล้วก็ตัด ถ้าสามารถฟาร์มทรัพย์สินเงินทองโอ้ยใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้นั่นไงโดนหนึ่งนัดเลย นี่คือโอ้ยแม่งดักหน้าแม่งดักหน้าโอ้โหเกือบไป น้ำเราก็หมดแล้วด้วยนะประเด็น โอ้โอ้นี่มันยังไม่รัดกุมพอใช่ไหมเนี่ย โอเค ได้ยินเสียงอยู่แถวไหน ใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่รู้มันตีอะไรเหมือนกันนะผมเสียงป๊อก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 เนี่ย อันตรายอยู่เหมือนกัน ผ่านมาครึ่งคืนแล้วนะผมก็อยู่ค่อนข้างจะลำบาก อ้าวเจอไดมอนด์ พยายามปักไว้หน่อยแล้วกันปักเพิ่มมาอย่างน้อยๆก็ ให้มันกว้างขึ้นก็ยังจะดี กว่าที่มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะผมนี่แหละแล้วก็จะใช้ชีวิต อยู่ประมาณนี้แหละนะผม เพราะว่าถ้าเราไปบุ่มโอ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยใจเย็นโอ้ยหลบซ้ายหลบขวายกหน้ายกหลังบ้าเอ้ย โอเคแล้วก็ฟาร์มต่อ ได้ยินเสียงมาแล้วยังไงก็จะเช้าแล้วใจร่มๆนะผมตอนนี้เราน่าจะฆ่าแมงมุมโอ้โหอะไรพังก็ไม่รู้อะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอเคเช้าสักทีเถอะ โอเคเช้าแล้ว เราเห็นแมงมุมเมื่อกี้ตวง แมงมุม สนใจเราเปล่าสนใจเราเปล่า มัน ไอ้ที่ดูกันอุ้ยทำไมมันแรงง่ายๆนะผมจริงๆมันไม่ง่ายนะมันยากอยู่นะจะบอกให้ คือถ้าเรามาเล่นใน Master Mode เนี่ยมันสุดยอด คือนอกจากเราจะต้องหาอาหารอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย มันยังจะมี เขาเรียกว่า อะไรว่า ต้องคอยละลายน้ำด้วยประมาณนั่นแหละ โอเค อัพไป เข้าห้องน้ำก่อน ปวดขี้ใช่ไหมโอเคเข้าไปเลย แล้วไหนที่เก็บของเก็บดอกไม้ไว้ก่อน เก็บดอกไม้โอ้มีเบนเนตเขายังชั่วเบนเนต2อัน โอเคเราฆ่ามอนก่อนมีมอนไหมขออีก1ตัว โอเคครบแล้วนะผมเราจะสร้างที่อัญเชิญบอสแล้ว เยี่ยมเลยเราได้ที่อัญเชิญบอส แน่นอนแท้แด้ได้มาแล้วที่อัญเชิญบอส อะไรมันจะปานนั้นนะผมต้นไม้สวย ปลูกไว้นะผม ชอบมากเลยนะแมปเนี้ยเดี๋ยวยังไงก็คงจะมาเล่นแมปนี้แหละ คือจะบอกว่ามัน อยู่ง่ายก็ได้อยู่ยากก็ได้นะจะบอกให้ เราจะอัญเชิญบอสในคืนต่อไปแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราต้อง เตรียมพวก บ้อมเปิ้มอะไรให้มันอยู่ได้นะผมทองไม่พอนั่นเอง โอเคตอนนี้เราตักน้ำไว้ก่อนได้ไหม โอ้ยน้ำไม่พออีก เดี๋ยวเรา เอาที่ตักน้ำไว้สัก10 อันแล้วกัน เพราะว่าก็งงเหมือนกันทำไมมันไม่พอวะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำมานะผม ดีที่น้ำมันอยู่ใกล้ๆนะ ทำไมต้องตักน้ำด้วย โอ้เยี่ยมเลยเราสามารถสร้าง yellow เขาเรียกว่า ไอ้เจ้าอะไรวะ healing นะผม healing tower ได้ด้วยเพราะว่า yellow stone เราเหลือฮะ มันจะเสียเวลาหรือไม่อุ้ย แต่อะไรไม่พอ silver ไม่พอเหรอ พอเงินไม่พอนะผม เงินไม่พอไม่เป็นไรกินน้ำก่อน อันนี้ก็เก็บไว้นะผมโอเค ไม่มีอะไรที่ซ่อมแถวนี้ป่ะ เอาอันนี้ใส่โอเคซ่อมไปเลยนะผม อยู่ได้แน่นอน กินเข้าไปอุ้ยงู แล้วก็จะวิ่งหลบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะผม วิ่งหลบไปเรื่อยๆด้วย รอ ตอนเช้า รอในเช้าคืนต่อไปแล้วก็จะทำการเรียกบอสมาฆ่านะผม เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าบอสใน Master Mode นี่เป็นยังไงโอเคจะเช้าแล้วเฮ้ยจะมืดแล้วเช้าที่ไหนเล่า โอเคแล้วก็กินน้ำเข้าไป พยายามรีเลือดไว้ก่อนนะผมช่วยได้ไม่มากก็น้อย ต้นไม้ตัดได้ก็ตัดไป โอเคค่ำคืนมาเยือนแล้ว มันอยู่ข้างหลังเห็นป่ะถ้าเราสามารถอยู่ในที่สว่างได้แล้วก็มองเห็นอีตัวผู้หญิงมันก็จะตัดปัญหาเรื่องการเดฟตอนกลางคืนแล้วมันโดนอีตัวผู้หญิงยิงนะผมช่วยได้อยู่ไม่มากก็น้อยแหละ เฮ้ยใจเย็น โอ้ยเย้ยเย้ยไม่มีทางไม่ได้กินหรอกวิ่งโยกมางี้เลยสบายมาก พี่ชอ เราก็จะทำวนไปวนมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะเช้า ถ้า แค่18วันแล้วจะไป ต่อล้อต่อเถียงกับเขานะผมว่า โอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนะโอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นโอ้โหโดนต้นไม้เกิดมาดักพอดี ถ้าแค่18วันแล้วจะไปต่อล้อต่อเถียงกับมันนะผมรับรองได้เลยว่า อายุไม่ยืนหรอกครับผม <laughs> เล่นไม่จบแน่นอน โอ้ bomber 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 อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยสองตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีอีกเหรอ มีอยู่ไหนอีกได้ยินเสียงไหนอีก โอ้ยเราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาจนแต้มตัวเองนะครับผม ตรงนี้นี่มันโดนปิดไว้นี่หว่าอันตรายนะผม อะไรที่ทำให้เราไม่มีทางไปนี่เรา อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า โอเคแล้วก็อุ้ย บอมเบอร์พ่องโอ้ยอีตัวผู้หญิงมาอีกแล้วใจเย็นๆโอ้ยยิ่งพรุ่งนี้ด้วยต้องไป เขาเรียกว่า ฆ่าบอสด้วยนะผม จะเช้าแล้วอดทนไว้นิดนึง อดทนไว้นะจ๊ะน้อง วิ่งขึ้นไปข้างบนได้เป้าหวังว่าโอเคไม่ต้องวิ่งแล้ว เอาละครับผมเราจะฆ่าบอสกันด้วยการอัญเชิญบอส โอ้ย แต่ก่อนจะอัญเชิญเนี่ย ขอสร้าง อะไรไม่พอเงินไม่พอเหรอ ธนาคารเรามีไหม อยากได้ธนาคารอ่ะ ธนาคารขาดอะไร เงิน8เงิน4ทอง8อุ้ยธนาคารก็ไม่พอว่ะ ถ้าเราเอาป้อมเดียวนี่จะสู้ไหวเปล่า โอเคงั้นก็มาวัดกันเลยแล้วกันไหวไม่ไหวกันตรงนี้แหละ โอเคก่อนจะ ทำอะไรเนี่ย ขอสร้างไว้ เยอะเท่าที่จะเยอะได้แล้วก็ ไปรวมกัน แล้วก็ที่จำเป็นก็น่าจะเป็นค้อนนะผม ขอค้อนหน่อยสิ โอเคค้อนทุบ เอามา โอเคครับผมเราจะมาอัญเชิญบอสกัน โอมเพียงเพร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 ียง โอเคมีเวลาค่าอยู่แค่5 นาทีนะผมเราจะต้องเอ้ยวิ่งวิ่งไปดิอย่าหยุดจะหยุดขอร้องขอร้อง ต้องวิ่งตามไปนะเอาหยุดทำไมอ่ะ เอาเดินดิครับโอ้ย มันไม่เอา มันไม่ยอมเดินนะประเด็นเอา เฮ้ยทำไมไม่เดินอ่ะเดินดิ เอา นี่เหรองูเหรอ เอ้ยใจเย็นงูงูใจเย็น เอ้า โดนซะงั้นเลย
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっ私のこと見ててね、ずっとずっと。
โอเคครับผมเราเกิดมาแล้ว หวังว่ามันจะไม่ตีเรา โอ้ มีดเราอยู่ไหนวะช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยช่วยตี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 โอ้ยอย่าตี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 เห็นเป้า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 ใจเย็นๆอ้อย โหมันตีกี่ทีแตกวะเนี่ย เออใจเย็นใจเย็น โอ้ตายอีก ให้ตายเถอะมีเพชร4ด้วย วิ่งก่อนนะผม อันตรายมากตายได้ครั้งสุดท้ายด้วย อย่าตีตัวนะ เฮ้ยใจเย็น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  วิ่ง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  ไล่เราไล่เราไล่เรา โอ้ยแย่แล้วประเด็นงานเกิดงานเกิดงานเกิด โอ้ยแม่งโคตรถึกเลย วิ่งไวด้วยวิ่งไวด้วยใจเย็นๆงู จะมืดแล้วมันจะมืดแล้วโอ้ยใจเย็นๆ มึงกลับไปก่อนเลย <laughs> ไม่สู้แล้วเว้ยสู้ไม่ไหวแล้ว <laughs> โดนงูไล่โอ้โหแม่งแรงอาฆาตงู มันสุดยอด ถ้ามันไล่เราไปตลอดก็โอเคอยู่นะ ทำไมโอเคเหรอเพราะว่า <laughs> เราจะได้ล่อมันได้เดี๋ยวตอนกลางคืนนี่มีประเด็นแน่เลยตัว โอ้ยแม่งยังไม่เลิกอีกเฮ้ยใจเย็นๆขอโทษขอโทษ โอ้มันเลิกไล่แล้วเปล่า โอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นด้วยนะมองไม่เห็นแมปด้วย เราต้องวิ่งอยู่ไหนอย่ายิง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  โอ้ยแม่งทำงามไส้ทำงามหน้า แม่งไปตีบ้านเราอีกโถเอ้ย เราก็ต้องอย่างนี้แหละนะพูดตรงๆว่า วิธีจะสู้ก็คือต้องตั้ง ไอ้เจ้ากับดักไว้เยอะๆนะผมโอ้โหเดี๋ยว2 นาทีแล้วเดี๋ยวตอนเช้าอีก เราจะต้องวิ่งไปหาด้วยนะ โอ้ประเด็นงานเข้าบ้านพังบ้านแตกสลายขาดแน่นอน โอ้อย่าไล่เลยเลือดเหลือแค่นี้เอง ปล่อยผมไปเถอะครับผมเกิดไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้เสียใจอยู่นะเนี่ยถ้าไม่ผ่านอ่ะโอ้โหแย่เลย เหลือนาทีกว่าแล้วเอ้ยเหลือ2 นาทีกว่าแล้ว ได้โปรดเธอ ได้โปรดเธอนะ ให้เราผ่านเธอเราต้องการโปรดโอ้โหโคตรยากเลย กี่คืนแล้วก็ไม่รู้ด้วย เราเดินวนๆอย่างนี้เนี่ยก็อันตรายนะผมโดนยิงอีกนัด2 นัดนี่ตายเลยเฮ้ยแต่แม่งตีแรงมากเลยนะงูอ่ะ โอ้ยตีผมแบบทีเดียวตายเลยอ่ะ ไม่รู้มันจะแรงไปไหนเหมือนกันแรงมากแรงสุดๆเลยโอเคจะเช้าแล้ว เหลือนาทีกว่า เช้าเธอเช้าเธอจะได้ไปฆ่าบอสเดี๋ยวไม่ผ่านบอส เช้าเร็วๆ จะไปตีบอสเนี่ย โอ้ผู้หญิงผู้หญิงมาผู้หญิงมา อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย2 ตัวโอเคเช้าแล้ว เราจะไปฆ่าบอสต่อนะผม อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาลงมาสักหน่อยแล้วกันโอเค ประมาณนี้ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราก็ ประมาณนี้นะผมเราสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ล่อมันมาเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะเยอะขนาดนี้ โอ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด งูมางูมา มาเลยมาเลยมาเลย โอเคแตกไปหนึ่งแล้วแตกไปหนึ่งตีครับผมตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเอ้ยอย่าตีอย่าตีเออใจเย็นขอเอา ไม่ตายไม่มีเพชรเกิดแล้วให้ตายเถอะเอ้ยเราฆ่าบอสไม่ตาย <laughs> ชีวิตครับผมไม่ผ่าน โอ้ยเสียใจไหมเนี่ยเสียใจนะผม <laughs> ชีวิตเลย เวรเลย โอ้ยังไงเดี๋ยวเรามาแก้ตัวกันใน ครั้งต่อไปแล้วกันนะผมอาจจะเป็นไลฟ์สดแล้วกันนะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไลฟ์สดดูนะผมไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะยังไงเดี๋ยวน้องๆเพื่อนๆถ้าอยากดูไลฟ์สดยังไงก็ เข้ามาดูกันประมาณสัก2 ทุ่มแล้วกันนะผมถ้า มันฝนไม่ตกหรือว่าไม่มีอะไรเนี่ย ผมจะเริ่มไลฟ์สดตอนนั้นนะผมยังไงก็อย่าลืมเข้ามาที่ช่องด้วยนะผมไม่รู้ว่าทำลิงก์ให้เข้ามาดูยังไงนะครับผม โอเคยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผม